ทุกคนตามด้วยขนม นี่ น่ากินไหม ดูนะ ไม่ใช้ช้อน ใช้ปากเลยจ้ะ วัยรุ่นยุคใหม่ แล้วก็จัดเลย คำเต็มๆ อร่อยมาก ทุกคนดู อร่อยนะ ร้านเนี้ย Sayhi กินสองชิ้น กินแหละ กินทั้งทีอ่ะ ต้องกินให้แบบอิ่ม แล้วก็แบบหายากอ่ะ อร่อย เนื้ออันเนี้ย ของเขาจะออกเค็มๆ ชอบ ร้านเด็ด ยัมมี่มาก หนึ่งอันผ่านไป เรียบร้อย อันที่สองตามมาจ้าทุกคน นี่คืออันที่สองนะ ก็เดี๋ยวก็จะเข้าไปอยู่ในท้องแล้วนะทุกคน มันเป็นอะไรที่อร่อยมากทุกคน ขอเช็ดมือนิดนึง อร่อย อร่อย ชิ้นที่สองจ้า ไม่รอช้าจัดไปเลย แต้วแต้ว เดี๋ยวขอกินชิ้นที่สองก่อนนะทุกคน เท่านี้ก่อน บายบาย